สวัสดีครับ วันนี้นะครับจะมา นำเสนอนะครับตัว โปรแกรม MetaTrader ห้า นะครับ ตัวใหม่ของเรานะครับที่ หลาย ๆ ท่าน อาจจะยังไม่เคยใช้นะครับ วันนี้จะลองเอามาเล่นให้ดูนะครับ พอดี มีลูกค้าท่านหนึ่งครับ ให้เขียน อี เอ M เอ็ม คิว ไฟว์ นะครับ แล้ว ผมเคยทำตอนที่ เรียนอยู่ตอนทำโปรเจกต์อยู่ที่ เอ็ม คิว ไฟว์ เพิ่งออกมาใหม่ๆนะครับ แต่ก็ยังไม่ค่อยได้เล่นอะไรมาก เคยอ่านอ่านดูเฉยๆ พอลองมาเขียนดูจริงๆ แล้วรู้สึกว่าลักษณะการทำงานนี่ต่างจาก เอ็ม คิว โฟร์ ค่อนข้างเยอะนะครับ เลยอยากจะเอามาแบ่งปันนะครับ ว่าหน้าตามันเป็นยังไงนะครับ หลักการการทำงาน โอเคครับ เรามาเริ่มต้นจากโปรแกรมกันละกัน คือลักษณะการทำงานของ MetaTrader ห้า เนี่ย จะเร็วกว่า MetaTrader สี่ นะครับ ซึ่งตรงนี้ถ้าใครสงสัยว่าเร็วกว่ายังไงในในการส่งคำสั่งน่าจะลองโหลดมาลองเล่นดูนะครับ ผมคิดว่าความเร็วน่าจะค่อนข้างเห็นได้ชัด แล้วก็ทุกโบรกก็ยืนยันตรงกันนะครับ ลองไปอ่านดูในแต่ละโบรกที่เปิด MetaTrader ห้า ว่าเร็วกว่าจริงๆ หรือเปล่าอย่างไรนะครับ โอเคครับ เรามาลองเล่นกันดู หน้าตาก็จะคล้ายๆตัวเดิมนะครับ แต่ว่า มันจะมีบางอย่างที่มันไม่เหมือนกันนะครับ เรามาลอง sell ดู นะครับ ก็ จะได้มา หนึ่ง volume นะครับ แล้วผมเปิด buy นะครับปุ๊บ หายครับ คือ มันจะเป็นการเปิด position นะครับ ที่ไม่เหมือนกับ order ในตัว MetaTrader สี่ มันจะรวม buy กับ sell เนี่ยนับเป็นตัดกัน คือถ้าเปิด sell แล้ว buy เนี่ยเท่ากับ close ครับ มันจะไม่มีการ hold order คาไว้นะครับ ฉะนั้น ใน MetaTrader ห้า เนี่ย เราจะไม่พบปัญหาอย่างหนึ่งใน MetaTrader สี่ ก็คือการทำกำไรปลอมนะครับ เอออธิบายนิดนึงแล้วกันนะครับ ว่าถ้าเราเปิด sell กับ buy พร้อมกันเนี่ย แล้วตัวออเดอร์ที่กำไรเนี่ย มันจะไปเพิ่ม balance ให้เรานะครับ คือ มันจะทำให้เส้นกราฟอะครับ มันเวลาเราเอาไปโชว์ในพวกโปรแกรมที่แสดงนะครับมันแสดงกำไรเกินจริง เพราะว่าออเดอร์มันยังไม่ขาดทุนนะครับ ถ้ามันยังไม่ได้ปิด ซึ่งตรงนี้จะใช้กับ MetaTrader ห้า ไม่ได้ เพราะว่าถ้าเปิด buy sell พร้อมกันเท่ากับ close เลย ขาดทุนทันทีครับ ลองดูได้ นี่นะครับ sell ลองดูตรง balance เรานะครับ ว่ามันจะลดลงทันทีนะครับ ที่เรา buy ปุ๊บ เห็นไหมครับ balance ลดทันทีนะครับ ก็อาจจะกำจัดปัญหาตรงส่วนนี้ไปได้นะ เท่าที่ผมลอง คิดดูว่าเหตุผลที่เขาทำหรือมันไม่ใช่ยังไงก็ไม่แน่ใจครับ โอเคครับ เรามาดูกันต่อว่า อันนี้คือหน้าตาคร่าวๆของมัน ซึ่ง ลักษณะเนี่ย ก็น่าจะคล้ายๆกัน เพียงแต่ว่าผมเท่าที่ผมลองสังเกตดูก็ พบว่าตัวของโปรแกรมเองก็จะมีฟังก์ชันหน้าตาค่อนข้างจะต่างไปบางส่วนนะครับ อย่าง one one click trading ก็จะเป็นเหมือนกับ set buy กับ sell นะครับ ให้มากดแยกกัน อะไรประมาณนี้นะครับ ก็อาจจะมีบางอย่างที่ผมก็ยังไม่ได้ลองเล่นดูเหมือนกันนะครับ แต่ว่าตรงส่วนของ User ที่ใช้เนี่ย ผมไม่ขออธิบายมากแล้วกัน คิดว่าน่าจะมีคนลองกดเล่นดูได้ไม่ยาก ผมอยากจะอธิบายว่าข้างหลังนะครับ ตัว อี เอ เนี่ยเปลี่ยนหน้าตาไปอย่างไรบ้างนะครับ ถ้าเรามาลองเปิดตัว Meta Editor นะครับ มันจะหน้าตาไม่เหมือนกันนะครับ ยังจำที่ผมเคยสอนนะครับ ที่เป็นเกี่ยวกับ เอ็ม คิว โฟร์ เนี่ย มันจะเป็น extern นะครับ ซึ่งตอนหลังเนี่ย input ก็ใช้ keyword input แทน ลักษณะการ include ไฟล์แบบนี้เนี่ย มันเป็นลักษณะการเขียน programming แบบเป็นภาษาเต็มๆนะครับ อย่างเช่นภาษา C หรือ C plus plus อย่างเงี้ย ก็จะมีการ include header file ขึ้นมา แล้วก็จะมีการ include เพื่อเอามาใช้สร้างคลาสนะครับ ซึ่งเราไม่ค่อยพบเห็นการ include แบบนี้สักเท่าไหร่ใน เอ็ม คิว โฟร์ นะครับ แต่ว่าใน เอ็ม คิว ไฟว์ เราจะเห็นเยอะเลยครับ ก็จะมีการสร้างคลาสต่างๆ ลักษณะการกด help ก็จะไม่เหมือนกันนะครับ เราลองมากด help กด เอฟ หนึ่ง ดู ก็จะพบว่าหน้าตามันจะไม่เหมือนกันนะครับ มันจะออกมาเป็นอีกบ๊อบไออีก window หนึ่ง ซึ่งมันจะไม่เหมือนเดิมที่จะออกมาตรงข้างล่างตรงนี้นะครับ แล้วก็ค่าต่างๆที่ใช้เนี่ย การส่งคำสั่งก็จะไม่เหมือนกันนะครับ อย่างเช่น ถ้าเกิดเราอยากได้ค่า indicator สักตัวหนึ่งในสมัยก่อนเนี่ย เราอาจจะใช้แค่ ไอ เอ็ม เอ get ค่ามาเลย แต่ว่าตอนนี้ไม่ได้แล้วนะครับ ต้องไปสร้างเป็น handler เหมือนการเปิดไฟล์ครับของ indicator ขึ้นมาก่อน แล้วก็ค่อยไป copy data มาใส่ buffer แล้วค่อยดึงค่ามาอีกที อันนี้ก็คือลักษณะการทำงานคร่าวๆอะครับ อย่างนี้ก็คือไป copy data copy ค่า high copy เวลา copy ค่า low อะไรเงี้ย แล้วการเปิดคำสั่งก็จะมีเปิด คราวนี้เป็นคำสั่งการเปิด position นะครับ อันนี้คือ open นะครับ sell นะครับ อันนี้ open buy เห็นถ้าเกิดใครเขียนโปรแกรมเป็นจะรู้เลยนะครับ ว่ามันเป็นลักษณะของการเรียก object จาก class นะครับ ซึ่งจะแตกต่างกับ เอ็ม คิว โฟร์ อย่างสิ้นเชิงนะครับ ที่เราไม่ได้เน้นหลักของ object เท่าไหร่นะ ถ้าผมยังเห็นส่วนสำคัญอีกอย่างหนึ่งก็คือตัว timer ครับ มันจะมีการสร้าง timer ขึ้นมานะครับ ในตัว เอ็ม คิว ไฟว์ ซึ่งใน เอ็ม คิว โฟร์ มันไม่มี timer ทำให้เราไม่สามารถที่จะ call เราต้องรอสัญญาณติ๊กอะครับ เราไม่สามารถจะ call ขึ้นมาเองได้ คือไม่สามารถจะให้มันเอ่อ call สัญญาณนาฬิกาขึ้นมาเอง ทำให้อาจจะต้องไปเขียนวนลูปทำให้มันมี อี เอ หลายตัวที่วนลูป และทำให้มันค้างไม่สามารถรับ Input ได้ ซึ่งตรงตรงนี้ก็จะมีฟังก์ชัน set timer มาแก้ไขนะครับ เป็นพวกหลักการ event timer อะไรพวกนี้นะครับ ที่เกี่ยวกับภาษาที่คล้ายๆกับพวก C plus plus มากขึ้นนะครับ โดยโครงสร้างนะครับ ก็ผมผมคิดว่าอาจจะออกไปแนว Object มากขึ้น เอาอย่างนี้แล้วกัน แล้วก็ถ้าเกิดว่ามีโอกาสเนี่ย ผมจะมาสอนอธิบายการเขียน เอ็ม คิว ไฟว์ เบื้องต้นให้เพิ่มเติมแล้วกันครับ เพราะว่าต้องบอกไว้ก่อนเลยว่าลักษณะการทำงานนี่จะค่อนข้างแตกต่างกับ เอ็ม คิว โฟร์ อยู่มากครับ ซึ่งไม่สามารถ convert กันได้ง่ายๆแน่นอนครับ เพราะว่าไม่งั้นอาจจะมีบั๊กได้ เพราะว่าอย่างที่บอกว่าถ้าเปิดออเดอร์สองอันมันจะรวมเป็นอันเดียวนะครับ อย่างเช่น sell สองครั้งครับ มันจะรวมเป็นตัวเดียวกันนะครับ อันนี้ก็อาจจะต้องมีการปรับปรุงเทคนิคการเขียนโปรแกรมบ้างนะครับ โอเคครับ ก็สำหรับวิดีโอนี้ก็จบแต่เพียงเท่านี้นะครับ ก็ขอบคุณมากเลยนะครับที่รับชมแล้วก็รู้สึกดีนะครับ ที่ได้อัดวิดีโอแล้วก็อัปโหลดขึ้นสักทีหนึ่งเพราะว่าไม่มีเวลาทำมาให้ค่อนข้างจะนานแล้วหวังหวังเออยังหวังว่ายังมีคนติดตามอยู่นะครับครับ ขอบคุณมากเลยครับ